JK โน นำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะ สามารถทำเป็นบ้านพักตากอากาศได้ค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด สองไร่ สองงาน ยี่สิบสาม ตารางวาค่ะ ที่ดินอยู่หลังโรงเรียนวัดโคกเกต ถนนปากท่อ ตำบลปลายโพงพาง อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ สิ่งปลูกสร้างบนพื้นที่นะคะ รวมแล้วมี ห้า หลังด้วยกัน บ้านหลัก สองชั้น ขนาด สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว สอง บ้านรอง ชั้นเดียว ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง สาม ห้องครัว พร้อม หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำ สี่ ห้องพระ น็อกดาวน์ไม้สักหนึ่งหลัง ห้า ตู้คอนเทนเนอร์ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ อยู่บนที่ดินรวม เจ็ด โฉนด สอง ไร่ สอง งาน ยี่สิบสาม ตารางวาค่ะ ด้านข้างติดลำกระโดงสาธารณะ ถนนเข้าออกสาธารณะเป็นถนนคอนกรีตตลอดทางเลยค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา มีปั๊มน้ำ มีแท้งน้ำ พร้อมใช้นะคะ มีพื้นที่สำหรับปลูกไม้ ปลูกพืช สวนครัว มีลานจอดรถพร้อมหลังคา บรรยากาศดีค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะ เงียบสงบปลอดภัยเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านพักตากอากาศใกล้ๆกรุง เพื่อการลงทุนทำเป็นรีสอร์ท สัมมนา สถานที่ปฏิบัติธรรมค่ะ ทำเลดีนะคะ อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยค่ะ อยู่ใกล้เซเว่น ซี เจ เพียง หนึ่ง กิโลเมตร จากถนนปากท่อ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร จากถนนพระรามสอง กม เจ็ดสิบสาม ห้า กิโลเมตร จากวัดจุฑามณี แปดจุดห้า กิโลเมตร จากวัดบางกุ้ง เก้าจุดห้า กิโลเมตร จากแยกปากท่อราชบุรี สิบสอง กิโลเมตร จากตัวเมืองแม่กลอง สิบสาม กิโลเมตร จากเซ็นทรัลมหาชัย สามสิบ นาทีค่ะ ปรับลดราคาพิเศษนะคะ จากเดิม ยี่สิบสอง ล้านบาท เหลือเพียง สิบสี่ ล้านบาทเท่านั้นนะคะ สอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรในคลิปหรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ JK โน ขอแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ